เอ้ยเอ้ยเอ้ย ค่อน ตื่นมากับมาเกีย แพะคือเก่าเลยจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง กวนกันจ้ะกวนกัน ให้ไก่น้อยกินน้ำ ยายก็มาเกีย ไก่เกียแพะคือเก่าเลยจ้ะยามเช้ามา เมื่อคืนฝนตก เทิงลมเทิงฝน เอ้ ไอ้เจ้าค่อน อันนี้ค่อนมันสีขาวเนี่ย อันนี้ไอ้ชาไทยชาไทย อันนี้ลูก <laughs> ลูกชาไทยนะ <laughs> ลูกชาไทย ตัวเมียเนี่ยตัวเมีย อ่า อันนั้นไอ้ดำไอ้ด่าง บักค่อนมันบ่แบ่งหมู่น่ะคันคันไอ้ค่อนกินหมู่เขาก็จะยืนมองเลยเห็นบ่ ค่อนเกเร นี่ตัวหนึ่ง เกิดยังมันถึงปีแต่ว่าเขาบักหลายหนึ่ง อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้นี่ นี่ ลูกไอคอนหน้าแหว่ๆเห็นบ่ พันเตี้ย ไก่กะย่านค่อน ค่อนหมูกินน้ำแหน่ กินกินว่ากินแล้ว กุ๊ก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 อ่ะกินกินกิน กุ๊ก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  อ่ะ นั่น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  ตัวไหนน้อย เก่งคักเก่งคักว่ะ เฮ็ดให้หมู่น่ะ เฮ็ดให้หมู่ ให้หมู่กินน้ำ ไก่กระดุมทองสาเด้งอันนี้เขียวสิบนาทีเขียวสิบนาทีจ้ะนี่ได้ลูกสี่ตัวหนึ่ง กระดุมทองสาเด้ง อันนี้ยายเบิ่งให้ลูกเขยซื้อดอกจ้ะลูกเขยเลี้ยง ไก่ชน ยามมื้อเช้ากินผลไม้ยามมื้อแลงมากินอาหารหัวอาหาร ไอ้ค่อนอย่าดื้อเด้อค่อน